เดี๋ยวงวดนี้จะค่อยเมียน
แต่ที่ว่าเครื่องบันไดดอก
สวัสดีครับ ขอนำท่านชุดช่อง100ทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชควันนี้บรรยากาศสดๆที่ ศาล ต้นกระบก พบกับอาจารย์เขียว อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นถูกมาตลอดครับอันนี้
ยา
เพิ่น
ผ้า ยาหา
ใครมาแล้วคนอะไรคนละแชร์เนาะ
ยาผ้ายาหา คือเพิ่นมีชื่อให้แล้ว
เพิ่น
ผู้มันมาตั้งให้นั่นเป็นอาจารย์แมว อาจารย์แมวช่วงนั้นอาจารย์แมวมาตั้งให้
มาตั้งให้ก็เลยเขียนให้เพิ่น
แม่นครับ
โอ้ครับ
ช่วงนั้นเพิ่นมากับเมียเพิ่นดอก
บรรยากาศสดๆเนาะ อาจารย์โซ่จะทำให้พิธีขอ โชคจาก
อ่ะรอพิมพ์คำว่ารอ
ศาล ต้นกระบก ตอนนี้
รอไว้เลยนะครับ
ถือหนักจะมีนิด มือจะมีหนามมันก็เลย
ทำพิธีแล้วเริ่มพิธีแล้วเนาะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางไว้ก่อน เราจะมาขอทำพิธีตรงนี้เนาะ ขอทำพิธีตรงนี้
เขาเอิ้นอีหยังก่อนจังซี่เขาเอิ้นเปิดภูมิเนาะ
เปิดภูมิ
เปิดภูมิบอกเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี ให้เพิ่นปกปักรักษา
ให้เพิ่นขอโชคขอลา
ให้เพิ่นบอกขอโชคขอลาภให้เพิ่นบอกเลขตรงๆเนาะ อ๋อ
สถานที่ตรงนี้ให้ถูกบ่อยจนอาจารย์เขียวแก ไม่ต้องทำอะไรเลย
ถูกตลอดปีคือว่าเนาะ
ถูกตลอดปี
ถูกตลอดปี
รอจ้าอ่ะรอนะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิได้โชคนำกัน
ศรีสะเกษครับ
นี่ โอ้ ผูก อ่ะให้เพิ่นเนาะ แต่งให้เพิ่นดีๆแต่งให้เพิ่นดีๆงาม
โอ้นี่ทำจริงๆของแท้เลย
ๆนี่แต่งผูกให้เพิ่น เพิ่นดีๆเพิ่นงามๆเฮ็ดให้เพิ่น ศาลต้นกระบกศาลต้นกระบกปู่ขุนการ ย่าผาย่าหาบอก ย่าผาก็ย่า ครับปู่ขุนการ
ขอให้ FC คอมเมนต์ด้วยครับ
ครับเข้ามาแล้ว ขอบคุณครับเข้ามาแล้ว
คนอยู่ที่บอกกันด้วยนะ
ภาพเสียงเป็นยังไงเนาะภาพเสียง
ชัดเจนยังไงก็บอกด้วย
ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดไลค์รัวๆเด้อ กดไลค์รัวๆให้คนมองเห็น ค่ะ ทำพิธีขอโชค โดย อาจารย์โชคจะมาทำพิธีโดย อาจารย์เขียวที่เคยถูกมาตลอดเนาะเป็นถูกมาตลอดจะบอกนี่ครับ
ถูกตลอด
เริ่มงวดนี้เลยมาพวกผมเลยพาอาจารย์โสดมาขอต่องวดเนาะ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เนาะ
จ้ะ
บรรยากาศสด
เยอะมาก จะได้ตัวเลขให้ FC
ขึ้นเลยก่อน ลงมา
อาจารย์โชคมาแล้ว นี่เนาะ เครื่อง
ทีหลัง
ปู่ขุนการ
เป็นไงอาจารย์โชคสถาน
เดี๋ยวไปหาอาจารย์โชค
ต้องเหน็บบุหรี่ครับ ป้องกันของที่จะวิ่งชนครับ
อ๋อ
อะไรที่แรงๆ ก็ต้องเหน็บบุหรี่ที่หู
เหน็บบุหรี่ไว้ใช่ไหมอาจารย์อุ
เมื่อกี้มาสั่นเลย
สั่น ลงจากรถสิอ้วก
สิอ้วกเลย
อาจารย์โชคต้อง
ต้องมี
ถามหาบุหรี่เลย
มาขอกับผี
เห็นลงจากรถถามหาบุหรี่เลย มันได้บุหรี่มันเหน็บที่หูเลย ลงจากรถถามหาบุหรี่ปั๊บเลย
รอ รอ รอ
บุหรี่ป้องกัน
ครับผม
บุหรี่ป้องกัน
บางคนก็ไม่รู้นะ
ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์รอเนาะ อาจารย์โชคทำพิธี
ของอาจารย์เนาะ
เคสของอาจารย์ครับ
เคสของอาจารย์โชค ถ้ามาเจอที่เชียงรายท่านจะ
ไอ้ซอยล็อก
เอาบุหรี่เหน็บหูเนาะ
ไอ้ซอยหัว
แล้วเลยเด้อ
หัว
อ่ะ แล้ว แล้ว เดี๋ยว
ออกหมดเลย
เอามาเลย เทเลย
บรรยากาศสดๆ เนาะ ไม่มีการตัดต่อ ขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณในทุกคอมเมนต์ เข้ามาแล้วก็แชร์ แชร์ ส่ง กดไลค์ แล้วก็แชร์ส่งต่อให้คนอื่นเห็นเนาะ เห็นไหม
สักครู่นะ โอ้ ไฟแดง
ป่าดงหยังก่อนครับ
ดงภูดิน
ดงภูดิน
ป่าดงภูดิน ป่าดงภูดิน
ศาลเจ้าพ่อดงภูดิน อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ข้างล่างเป็น
มีรถไฟ
คือราศี
เจ้าของเงินไปไว้หม่องเก่าแล้ว เจ้าเงินไปในห้างแล้ว
โอ้ โบราณนี่
บอกก็ดีก็มันดีดี
ลองวิ่งบ่
ครับผม ปักตาม
เข้ามาแล้วก็กดพิมพ์
หลายหลายหลาย
ติดตามอาจารย์โชติ พิมพ์รอ รอเนาะ
16 ดอกกันเร็ว
บอกเจ้าที่ทางหน่อยเด้ ยายบอกแล้ว
ได้บอกแล้ว
ได้บอกแล้วนะ
ปักดอก
จุดอีกก็ได้ เห็นตาเขียวจุดให้
เอาจุด 16 ดอกกลางแจ้ง
กลางแจ้ง เอา
ยาย ยาย ยาย
จุด 16 ดอกกลางแจ้ง
จุด 16 ดอกกลางแจ้ง
มา
เดี๋ยวลูกจุดเองก็ได้
มีการร่วมมือกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ว่าเรามาทำ
เข้ามาแล้วก็พิมพ์บอกกันด้วยว่าภาพเป็นยังไง มันเหมือนเมื่อวานนี้กดไลค์ไม่มีภาพเลย
เออ
เน็ตเป็นไรไม่รู้เนี่ย
ถ้าทำไม่ถูกตามไปจริงเลย เห็นไหมถ้าเรากิน
แล้วนี่ใครเข้ามาแล้ว
น้ำเดือดแล้วนี่
พิมพ์บอกกันด้วยว่าภาพเสียงเป็นยังไงเนาะ ภาพเสียงเป็นยังไงอะ เมื่อวานแอดไลฟ์สดกลางเฟซไม่มีภาพเลย ไม่รู้ระบบมันเป็นไร
ศาลปู่ขุนตาลกับย่า
วันนี้ FC วันนี้ FC เห็นภาพเสียงก็พิมพ์มาบอกเลยนะ ภาพเสียงเป็นยังไง
อยู่ที่อำเภอราศีสไลย
ภาพเสียงเป็นยังไง ก็พิมพ์มาบอกกันบ้างจะได้ปรับปรุงแก้ไขเนาะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยจะได้ปรับปรุงแก้ไข ภาพเสียงเป็นยังไงเนาะ ภาพเสียงเป็นยังไงเนาะ
โอเคติดตามไปเรื่อยๆเพจลูกกระ
ภาพเสียงเป็นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยเลยแบบเหมือนเมื่อวานเนี่ย
เสียงประมาทพ่อใจแล้ว
โอ้นี่พูดลาวนะ
พูดลาวเลย
พูดลาว
ช่วงนั้นคือเป็นอีกแล้ว
พูดลาวนะ
ก็ต้องมาถือของมันเลยลาออกไปบ่ถือสองงวดสามงวดสี่งวดมาเลย
อืม
ถ้าซื้อเลขตัวเก่านั่นถือกูจำเลยเลขแล้วคือ
เตรียมกระดาษด้วยเวลาเขา ตะโกนอ่ะเขาจะบอกแค่ครั้งเดียว
เออเขาจะบอกแค่ครั้งเดียวพี่บอกแค่ครั้งเดียว
ไม่ทันได้
เตรียมกระดาษ
จำซอยกันนำเลยแต่ห้องอุ้ยกี่ถิ่มลงเอง เสียงปับเลย
เตรียมกระดาษเตรียมความจำนะเวลา FC เตรียมความจำเด้อเวลา ปู่ทำพิธีตะโกนแล้วครั้งเดียวบอกครั้งเดียว ถ้ามีปากกาดินสอ อาจารย์อุ มาอยู่ฝั่งไหนมาฝั่งเดียวกันดีกว่า
จะขอตัวเลขครับ
16กศ อันนี้อะไร
เป็นเพียงแนวทางครับหลายที่หลายทางกลุ่มไหนให้แม่นก็แม่น
เป็นเพียงแนวทางให้เนาะ
กลุ่มไหนไม่แม่นเราก็ไม่
ก็ เข้ามาแล้วก็คนละไลค์คนละแชร์นะมันเด้อ
ครับผม
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับคนทำงาน
ขี่รถจากสุรินทร์มานี่ก็ ไปกลับ200-300 โล
วันนี้
ไฟอะไรไฟ
นำรถตู้มาเลย
อันนี้อยู่ราศีสไลด์นะคะ
จ้ะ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 
ที่นี่ที่ไหนนะ
เออน่าก็ได้อ่ะ
ไฟคนมันเร็ว
ที่นี่เขาเรียกว่า
หาก่อน
ขุนหาร
ปู่ขุนหารครับ
เนี่ยค่ะ
อยู่ไอ้ชนำเพิ่ง
เออจะนำเพิ่งอัน
นั่นสถานที่ตรงนี้ไง
อยู่กลางป่า
อยู่กลางป่าเลยเนาะ ครับออกมาเลย
งวดที่แล้วเต็มเต็ม0 0
อาจารย์หมด
ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะคะตรงนี้ คนสุรินทร์ทีวีเขาเป็นคนที่ขับรถตู้ ไปมาที่นี่ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคนสุรินทร์ทีวีนะคะ
ขอบคุณแบบไหน
ขอบคุณค่ะ
คุณ แทนอะไร
เลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟดี
เลี้ยงกาแฟก็ได้
เลี้ยงกาแฟนะ
ว่างเมาเลยวิ่นเลย
วิน
นะคะลูกเรือโดยสารมาทั้งหมด10 ชีวิตค่ะ
จ้ะ มาขอโชคเนาะ
ขอโชค
อาจารย์โชคอาจารย์โชคมักจะมีโชค
ที่ดงภูดิน ศาลปู่ ขุนการเนาะ ปู่ขุนการที่ดงภูดิน
โชค
หรือศาลต้นกระบอก
โชค
โชค
อาจารย์โชค
โชคมันมัน
อาจารย์โชคมา
ตอนนี้อาจารย์เขาก็จุดธูปเลยเนาะจุดธูปเสี่ยงทาย
จมอยู่
จะนั่งทำพิธีบอกกล่าวแล้ว
พ่อเฒ่าแล้วเราพ่อเฒ่า
อืม
เราเขียนเราบอกมาถูกเลข
อุ้ยไปใส่เขาอุ้ยไปใส่เขาไปไปเบิ่งรถขนดินเนาะ
เข้ามาตรงนี้นะคะก็คือความ
เสียอารมณ์แต่บุญเรา
เขามานั่งนี่กันได้ไม่ได้มานั่งนี่
อาจารย์เตรียมปากกา
ภาพเสียงชัดไหมเหมือนเมื่อวานในไลฟ์สดไม่มีภาพเลยไลฟ์สดทางเพจเมื่อวานเนี่ยโอ้
เพราะว่า
ทำไมคนไม่เข้ามาดูเนาะ
ให้ทีเดียวเลย
ที่จริงพอจบไลฟ์แล้วดูไม่มีภาพ
ไปดีๆด้วย
ผีจะให้ครั้ง
บอกแค่ครั้งเดียวเลย
ผีจะตะโกนบอกครั้งเดียวเลยนะครับตอนนี้เขามากระซิบ รอสักครู่ครับ
เป็นยังไงเนาะสัญญาณเงียบจังเลยนะคะ
ที่ต้นกระบอกยักษ์ครับตอนนี้ อยู่ในกลางป่าครับ
ต้นกระบอกนี้อายุน่าจะประมาณ100ขึ้นเนาะ
ครับ
ถึงอยู่ดอก
ถึงไหมคะ
ครับ
ถึงอยู่
น่าจะประมาณ100 ปี
เพราะว่าไม่มัน
เกินอ่ะเกินอะ
เออเพราะว่ามันขึ้นแบบซับซ้อนก็เลยสิมันเกิดยากเลย
นะเริ่มทำพิธีแล้ว เราตั้งใจฟังนะครับ เดี๋ยวอาจารย์โชคตะโกนตัวไหนก็ จดเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจะโลเปคิลิสิขรตะเตจันตาลิเควิมาเนทีเปละเตจะคาเมตะรุวนาคหะเน เคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยักขคณปนาคาติทันตาสันเกยังมุนิวรวจนังสาโทเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอยัมทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมทันตา ออมครุเทวานะมามิหังตัวจริยังประสิทธิเมออมครุเทวานะมามิหังตัวจริยังประสิทธิเมออมครุเทวานะมามิหังตัวจริยังประสิทธิเมลือลือลือ ข้าพเจ้าขออาราธนาปุรุสีตาไฟปุรุสีนาโรปุรุสีเพชรโลกันปุรุสีตาวัวปุรุสีโตเมปุรุสีปรายโกปุรุสีทัศนมงคลปุรุสีโคบุตรปุรุสีชีวโคเจ้าสมิงไพปุรุสีเดินดง ปุรุสีทศมณีปุรุสีทั้ง108ตนข้าพเจ้าขออาราธนาคุณบิดามารดาข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าขออาราธนาครูทิครูธรรม ข้าพเจ้าขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางพระเมตตรณีพระเมคงคาพระภูมิเทวา ข้าพเจ้าขออาราธนาปู่ขุนการข้าพเจ้าขออาราธนายาพาขออาราธนายาหา วันนี้ลูกหลานมาดีนะปู่เด้อลูกหลานจะมาขอโชคขอลาภขอให้พ่อปู่ดลจิตดลใจ มากระซิบในข้างหูเด้อปู่เด้อสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนะปู่เด้
สาธุสาธุเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุพิมพ์รอเนาะ
อ
สาธุพร้อมกันค่ะกดพิมพ์คำว่าสาธุนะคะ
ใครอยากรวยให้พิมพ์สาธุนะครับ ใครอยากรวยให้พิมพ์สาธุมา พิมพ์สาธุกันเข้ามา
998
998 ครั้งเดียวเนอะ
998
อืม
พิมพ์คำว่า998
40
40
998 กับ 40เด้อค่ะ
998 กับ 40
998 กับ 40ครับ
ได้ยินเนาะได้ยินแล้วก็จำเอาเนาะ998
กับ 40
40
ค่ะพิมพ์
40
พิมพ์ให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยเด้อค่ะ พิมพ์ขึ้นมาเนาะ
998
998 กับ 40นะคะ
อาจารย์โสด
ไม่ดีลานะคะ
มาทางนี้
พิมพ์เลยเด้อค่ะพิมพ์ให้หมู่ได้เห็นนำนะคะเนาะ
สาธุสาธุตอนนี้ปู่เขาบอกเลยเนาะปู่เขาบอกแล้ว สาธุ
สาธุสาธุนะคะสาธุ
998 40ครับขอบคุณที่พิมพ์มาบอกเนาะได้ยินเหมือนกับแอดเนาะ998
เป็นไงปู ปูไปแล้วบอกออกแล้ว
ปู่ไปแล้วเนาะ
เดียวมาแป๊บๆ
มาแวบๆเลย
มาตะโกนบอกแล้วก็ไปเนาะ
มาตะโกนปลื้
เสียงผู้หญิงผู้ชายหรือว่าบอก ผู้ชาย
ผู้ชาย
คนแก่
คนแก่
กับ 40เด้อค่ะ998 กับ 40
998 40
ของรัฐบาลไทยครับ
998 กับ
วันที่ 16กุมภาพันธ์
40
998 กับ 40
เพื่อเป็นแนวทางครับ
ปู่ก็มาเป็น
แนวทาง
มาไม่นาน
เป็นแนวทางเลยค่ะเป็นแนวทาง
แล้วต้องการอย่างบอก
ไม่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 
นี่เราเห็นแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะดงปู่โรดินศาล
เพื่อนบ้านนี้ก็ได้เด้อค่ะ
ปู่
มาพูดมันเป็น
ขุนหาร อาจารย์โชคทำพิธีงวด 16 กุมภาพันธ์ 2568 เห็นแล้วก็แคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ
ของใหม่ทำยัง
ผู้ชม
ตอนนี้ต้องตอน7 โมง 8 โมงอะไร
ที่ศาล
เอาไว้นะกิน
ปู่ขุนการย่าพาย่าหา
คนลงมา8 9 โมง
998กับ 40
เพิ่นลงมาจากต้น
องค์เดียว
องค์เดียว
มาองค์เดียว
ปู่เป็นลงมาบอกปู่เป็นกลาง
ปู่ลงมาคนเดียว ปู่ขุนการ
ปู่ขุนการผลลงมา
ปู่ขุนการต้นกระบก
คล้ายๆของโตเกียวเนาะ998 999เนาะ
998
998 40
40
998 40
เอางวดที่แล้วตรงนี้เห็น 00เนาะ
อาจารย์สัมผัสที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ขนลุกครับ แล้วก็
ที่ยังไงคะอาจารย์
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีมนต์ขลัง
ค่ะ
มีอยู่ตรงนี้เต็มเลยตรงนี้ที่นั่งอยู่
ค่ะ
บริเวณนี้เต็มเลยมีแต่ผี
ผีเยอะมากใช่ไหมอาจารย์ตรงนี้
ใช่เพราะว่าใครเข้ามาลบหลู่เรียบร้อย
อืม
หมายถึงว่าเจ้าที่เจ้าทางที่นี่ ขอเจ้าที่
แรง แรง
เทวดาอารักษ์เนาะ
ครับผม
มาดีเขาก็ดี ตอบ
ถ้ามาดีเขาก็ไม่เข้ามา ถ้าว่ามาไม่ดีเตรียมตัว
แคปหน้าจอ
เพิ่งมาขอครั้งแรกครับ
ให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านทุกคน
ขอเลขรัฐบาลไทยครับ 16 ก
998 กับ 4
เขากำลังกินอยู่ไหมตอนนี้อาจารย์
ยังกินอยู่
เออ ยังอยู่เนาะ
เขาออกจากร่างแล้วกินอยู่
มีอะไรก็ถามเด้อ ถามที่เราตะเกียว
ให้อาจารย์โชคถือไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้
ครับ
ดูเลขธูป
ดูเลขธูปมัน
ดูเลขธูป
39 แล้วนั่นน่ะนะ หรืออะไร
ตอนนี้อาจารย์โชคก็จุดธูปเสี่ยงทายเนาะ ได้ตัวไหนแล้ว เรามาลุ้นกันอีก
ครับ เดี๋ยวรอพิมพ์คำว่ารอกันนะครับ
พิมพ์คำว่ารอเลขธูปกันเนาะ
แค่แนวทาง
รอเลขธูป
รอเลขธูป
แต่ว่าเอาไปซื้อเลขลาวก็ได้นะ เลขนี้ลองเลขลาวดู
ค่ะ
ตัวนี้ลองเลขลาวดู
ลาวพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ ลองดูเลย อาจไม่แน่นะ ลองดู
9889
ไปเพื่อนบ้านมารัฐบาลไทยได้เนาะ
ได้ ได้หมด
เพราะว่ามัน
ลองกันดู
สามอะไรนั่น
38
38
38 เลขธูปมาสองตัวเนาะ 38
38 หรือ 30
38
38 ตัวหลังเป็น 9 อีกอะ เอเนาะ
นี่เลย
นี่เลยเนี่ย
ถ้าตัวหลังเป็น 9 นี่ได้เฮ
อืม
998
เสียงการ้องเยอะเหมือนกันเนาะตรงนี้
นี่แหละ
มากินอาหารเด้พวกเขา
เดือด เขายังกินอยู่นู่น เดือดเลยอะ
น้ำแดงยังเดือดอยู่ครับ
น้ำแดงในขวดเดือดเลยอะ
หืม อะไรนะอาจารย์
น้ำแดงในขวดเดือดเลยอะ
เดือดเลย
ไอ้แก้วยังเดือดเลย
แก้ว
เขากินอยู่
คือว่าเดือดเลยอะ
เดือดดึงดึงดึงเลย
ใช่ เอาหลอดมาแล้วมาติดหลอดเลยนะ น้ำแดงอะ เอาหลอดมาติดหลอดเลยนะ
บอก 40 มาให้ บอก 40
ไม่ถึงหลอด หลอด หลอดเอามา
เอาเหล้า 40 มาให้ เออ
บอก 40
เออ เออ
ไม่หายแล้ว
มันจะหายเราไม่ได้กินจักเทื่อเนาะ เออ
เวลามา เวลามาก็ไก่ทีละ 10 โตเนาะ
ทีละไก่ 10 โต หัวหมูทีละสี่ห้าหัว
ธูปแตก
ธูปแตก ธูปแตก
แตก
ธูปแตก
เลขแตกเลย
โอ้ เลข
ธูปแตกเลยบ่
ธูปแตกเลย
แตกผ่ากลางเลยบ่
ผ่ากลางเลย จด จด จดเลย จดเลย เตรียมเลย
จด จดเลยอาจารย์อุ
แตกกลางด้วย
ข้างบน 3 ข้างล่าง 8 เราดูอันสุดท้ายอะไร
ถ้า 9 ก็คือเฮ
ธูปแตก ธูปแตกเป็น 3 เป็น 38
ธูปแตกนะคะ
แตกผ่ากลางเลยนะ
แตกผ่ากลางด้วย
ธูปแตกได้ 38 แล้วเลขตัวที่สามตัวอะไรนะ แตกก่อน ลุ้นกันเนาะ
ธูปแตกแล้ว ไหนดูสิ เดี๋ยวไปดูธูปแตกให้เขาก่อน โทษเด้อ เดี๋ยวเข้าไปดูธูปแตกให้เขาก่อน ไหน แตกตรงไหน
แตกกลางเลย ผ่ากลางเลย
อันนี้ ไหนซูมดูก่อน
เดี๋ยวดูธูปแตก เพราะว่าธูปแตกเป็นตัวไหน เห็นไหม เห็นไหม
เออ จะบะเซงเลย
ตรงไหน ตอนนี้แอดซูมอยู่เนาะ
กลมๆ ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ย
มีลุ้นเลข 9 อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มีลุ้นเลข 9 อ่ะ
38
เหมือน 9 เนาะ
เหมือน
เก้านี่เฮเลยนะ
เก้านี่เฮเลยค่ะ
นี่เก้าจริง
เก้าจริงๆ ไหม
เก้าจริงๆ เหรอ อาจารย์โชค
ไหนอาจารย์โชคเห็นอะไร
เห็นหัวละ
หัวมัน
หัวอะไร
มาก่อน
ใช่
รอเลขธูปด้วยค่ะ รอเลขธูป
เป็นอะไรเนี่ย
ตอนนี้
38 อะไร
ตอนนี้ซูมมันก็ชัดเท่าไหร่เนาะ
ได้อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง อาจารย์โชค หัวไปทางโน้นนิดหนึ่ง นั่นแหละ เดี๋ยวดูด้วย ดูด้วย โอเค
38 เห็นป่ะ เห็นไหม ตอนนี้เราธูปกันเนาะ
นั่น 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 ควันขึ้นแล้ว ควันโขมงเลย
อย่าแตกก่อนเด้อ
เก้าอะไรนะ
สอง สอง
ไม่แตก
ลุ้นจะตรงกับเลข ปู่บอกไหมนี่ ปู่บอก 998
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ตาเขียวตาชัดๆ ดูสิ
แตกผ่ากลางเลย แตกแล้วเนี่ย
โอ้ย 3
88
388
388
388
388
บอก 99 ออก 88 เอ้า
เลขธูปมีแปดมาตัวหนึ่งเหมือนกันเนาะ
อะไรนะที่เราบอกนะ ที่เราเลขอะไร
อันนี้ก็เป็นเลข
388
แปดก็เป็นเลข 3 ได้
388 เห็นไหมเนาะ
ไม่ซื้อเลขลาวก็ได้นะ
8899
หัวใหญ่ก็ได้
8899 ซื้อขึ้นซื้อลง
แม่น
388
เลขไต
แม่น เลขซื้อง่ายเนาะ
คนซื้อ
388
ไปนำ
เลขธูปแตก
ธูปแตกแล้วครับ
มันออกยากนี่
ธูปแตก
คนซื้อก็แตกไปนำ แตกหนีเลย
นี่ค่ะ ธูปแตก
ธูปแตกเลข
ผ่าครึ่งเลยฮะ
ผ่าครึ่งด้วยค่ะ 388
388 เลขธูป
ตามตำรามันก็บ่ให้ออกแล้ว ถ้าเลขธูปแตกนะ ถ้าธูปมันแตก ตามว่าเด้
ยากหน่อย
ยาก มันบ่แพ้เข้าหรอก มันแตก สิให้นั่นคือแน่นเป๊ะอยู่เลย
ผ่ากลางปุ๊เลยเนาะ
หาเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ ลอง
ธูปแตกครับ
แตก
อาจารย์โชคเป็นไง หันหน้ามาทางนี้หน่อย มาคุยกันหน่อยนะ
เพื่อนบ้านได้นะคะเนาะ เบิ่งธูปแตกนะคะ ธูปแตกผ่ากลางได้ด้วยค่ะ
ไป วันนี้จะคุยกับอาจารย์โชติก่อนนะ
สาม นะคะ สาม
อย่าไปอีก
นะครับ
มาลักษณะของการเลขเบิ้ลเนาะ
ครับ มาลักษณะเลขเบิ้ลงวดนี้
998 40
อ่ะถามเลย
อาจารย์โชคมาสัมผัสอะไรได้บ้างครับตรงนี้
อ๋อ สัมผัส มีปู่อยู่จริงครับตรงนี้
มีปู่อยู่จริง
ใช่ ปู่ขุนการอยู่จริงตรงนี้ แล้วก็มีนางไม้อยู่ต้นจบกนี่
มีนางไม้ด้วย
ใช่ อยู่ต้นนี้
ครับ ย่าแกอยู่ไหม
อยู่ครับผม อยู่หมดครับ
อยู่หมดเลย
ครับผม
ทั้งย่าพา ย่าหา
อยู่ครับ อยู่ตรงนี้หมดครับ
อยู่ตรงนี้หมด
ครับผม
ปู่โชคเลขที่ได้เนี่ย ท่านมายังไง มากระซิบบอกแบบ
กระซิบหูข้างซ้ายเลย
มากระซิบข้างซ้าย
บอกแค่ครั้งเดียว
บอกแค่ครั้งเดียวเนาะ
บอกว่าไงอาจารย์
99840
998 แล้วก็
40
40
เน้นๆ เลย
เน้นให้ตัวไหนอาจารย์
อาจารย์ชอบเลขนี้สองตัว
ชอบนี้
อาจารย์ชอบ 40
40
ใช่ 400
อาจารย์ชอบ
ชอบสองตัวนี้ เป็นแค่แนวทางนะ FC
ครับ ชอบสองตัวนี้
ใช่ ชอบสองตัว
ชอบ 40
ครับ
เลขงวดนี้ 0 เนี่ยมาแรง ชอบ
ถ้าว่าเลขธูป 388
388 เขียน ต้องเขียน โอ้ นี่เขียนด้วยข้างหลัง
เลขธูป เลขธูป
ตัวนี้คือเลขธูป
388
388
ใช่ เป็นแค่แนวทางครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์โชคมากๆ เลยครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เห็นแล้ว หมุนมานี่ด้วย เห็นแล้วแคปหน้าจอเนาะ
แคปไว้
แคปหน้าจอ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์
แคปไว้แคปไว้
เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
อาจารย์โชติหมุนมาทางนี้นะ เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอขอบคุณนะทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกแชร์ในครั้งนี้
บอก FC ทุกคนนะ
ครับผม อ่ะ
วันพระจะไม่ดูดวง จะไม่ทำพิธี วันปกติดูได้ ยกเว้นวันพระห้ามโทรมา
ครับ
ครับ
บอกทุกคนนะ บอก
บอกลูกศิษย์ลูกหาทุกๆ คน
ครับ
แล้วก็บอก FC ทุกๆ คนด้วยนะครับ วันพระอาจารย์โชคจะไม่ทำพิธี
ไม่ดูดวง
วันพระ วันนี้วันโกน พรุ่งนี้สิวันพระ
ใช่ พรุ่งนี้ดูได้ วันนี้ดูได้ พรุ่งนี้ดูไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
พรุ่งนี้อาจารย์ไม่ดู
ครับ ครับ
เพราะว่าครูบาอาจารย์ถือศีล
โอ้
วันพระจะไม่ดู
ครับ
เพราะว่าวันนี้ดูได้ถึง 3 ทุ่ม
ครับ ครับอาจารย์ วันนี้ดูได้ถึง 3 ทุ่ม หลัง 3 ทุ่มไปอาจารย์ทำอะไร
พักผ่อน
พักผ่อนหย่อนใจ
ใช่ สวดมนต์ต่อ
สวดมนต์ต่อ
ใช่
โอเค อาจารย์ ขอบคุณอาจารย์โชคมากๆ เลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม
ขอบคุณอาจารย์โชติที่มาทำพิธีในครั้งนี้ ให้แนวทางของ FC ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
โอ้ คนหลาย
ขอให้ FC โชคหมานกับเลขอาจารย์โชติที่เขาปูดินในครั้งนี้
อ่ะ
สำหรับคลิปนี้
ใครจะถาม
แอด 100ทรัพย์นำโชค สวัสดีครับ
ถามดิ ถามไม่ต้องโชว์ตัวเลข